สวัสดีครับ Gomms นะครับ วันนี้ใน Shadowverse ก็จะเป็น deck Path to Purgatory Bishop หลายคนอาจจะสงสัยว่า Bishop เล่นได้ตั้งหลาย deck ทำไมต้องเล่น deck PtP ด้วย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะงั้นเราไปลองกันเลย เจอวิช ถ้าเราจะชนะ deck ไหนรู้สึกดีที่สุดด้วย deck โทโทของเรา
光があなたを導くでしょう。手加減なしよ。
ต้องเป็นวิชแน่นอน
本気でいくわ。
ถ้าเริ่มก่อนอยากเก็บทีมิสอยู่ถ้าเริ่มหลังเราอยากได้ Priest มากกว่า หรือไม่ก็ Lion Spirit ผมว่าเขาจะไม่ใช่ deck ดีชิม เพราะ deck เราช้าไปถ้าเจอดีชิม ไม่เขาจะเป็นดีชิม ต้องลองเล่นดู ก็ใส่ Tail of Light ด้วยเพราะว่าน่าจะ จัดกรีดอยู่ แต่ช่วงนี้มันกรีดได้ เพราะว่าคนส่วนมากเล่น deck ช้าๆกัน ว่าผมจะรีบๆเล่น Path ไปแล้วก็ Alter Fate
僕は幻、君の夢さ。
これで決めます。
君が望むならこれが君の望みかい？
จะพยายาม pressure board ด้วยถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้
これがあなたの運命。
ก็ Freezing Rune ไม่ได้นะ ตอนนี้ก็มี Freezing Rune เขาก็อยากตีเข้ามาอยู่นี่
円卓の騎士に我が託船を。
また夢の中で会おうね。
ว่าเกมนี้ถ้าจะยากอยู่ที่เราจะชนะได้
迷える者にしるべを与えよう。
น่าจะต้องรีบๆ Alter Fate แล้ว Alter Fate ให้ได้ Alter Fate เราจะ fetch turn หน้า
やめ ておけ。
อยากเล่นให้เพลียให้หมดที่จะเล่นได้ เดี๋ยวเรา fetch turn หน้าเลยก็ได้ ไม่งั้นมันจะไม่ทันแล้ว
しるべがなくては人の子は。
เขาน่าจะใกล้ได้ ใกล้มีรีตอแล้ว
僕は幻、君の夢さ。
โอเค งั้นเราทำงี้
私は使命を守る。
แล้วเราก็ทำงี้
ここからです。
แล้วเราก็ผ่าน เพราะ เหตุผลที่เขาลงโกเลมมาคือ
心よりの願いが光となる。
เขาไม่ lethal turn หน้า 100% เนี่ยเขาไม่ควรจะลงโกเลมนะ วินบลา
祈りが途絶えて。
เราใช้ Fate Hand ไปเยอะมากเลย เราใช้ Fate Hand ครบแล้ว เขายังไม่มีผมไม่รู้จะว่าไงนะ
終わりにしましょう。
君が望むな、これが君の望みかい？
あなたの痛みを和らげましょう。
わしはしがない魔法使いじゃよ。
覚悟はいいかしら。
若い頃を思い出すわい。
また夢の中で会おうね。
戦とはかくも悲しき。
นี่ยังไม่แพ้ด้วยแต่ฟัก
究極の食材を来たれ。
ほっぺをぶち落とすぜ。
ก็ เราชนะเกมนี้จริงๆนะ
うまかったろう。
น่าชนะได้นะเธอหน้าจั่วได้ดาวออฟเฟอริง
ちょちょいとな。
僕は幻、君の夢さ。
私の負けね。
ว้าวเราชนะด้วย โอเคเจอลูน่า
光があなたを導くでしょう。
ลูน่าจะสู้แพทเพอร์กาทอรี่ได้หรือเปล่า
パパ、ママ、ルナを守ってね。
น่าผมจะคีปมือนี้ให้เป็นมือที่ดีมากๆไม่ว่าเราจะเล่นเด็คไหนก็ตาม และไม่ว่าเราจะเจอ matchup อะไรก็ตามเช่นกัน สิ่งที่แย่ที่สุดคือถ้าเราจั่วไม่ได้การ์ด cycle แต่ถ้าเรา
ニコ、
จั่วไปสักพักแล้วไม่ได้อะไร
頑張ります。
cycle ได้ แล้วไม่ได้พวก ไคซ่าหรือ กระต่ายนี่จะแย่มาก
むぎゅー。
ถ้าเธอนี้เขาผ่านเปล่าๆผมจะแพ้ไปเลย
究極の食材を来たれ。究極の食材を来たれ。
มา
腹がついたらまた会おう。
ไคซ่ากัน นั้นไม่ต้องทำอะไรลงไคซ่า แล้วก็ลงแครอท
煮てよし、焼いてよし。
ไม่เป็นไรแครอท
ほっぺをぶち落とすぜ。
あなたの痛みを和らげましょう。
แล้วลงแครอทที่เยอะที่สุดที่จะลงได้และไม่รีบจั่ว เพราะว่าไม่มีวิธีที่เราจะปั๊ม shadow ได้ดีกว่า ลงมอนไปตายอยู่ดีใน deck นี้
ほっぺをぶち落とすぜ。
私は使命を守る。
เราจะพยายามลงแครอทให้ทุก
これで決めます。
turn ทำให้แครอทตายทุก turn แล้วก็ลงใหม่ทุก turn
心よりの願い、我が願い
かじってみろって。
届けたま光よ。
ううまかったろ。ほっぺをぶち落とすぜ。
ก่อนที่เขาจะรู้ว่าเราเป็น deck แผนมันก็สายไปแล้ว หรือไม่ถ้าเขาเป็น deck เนฟซีแล้วเขาใส่มอเตอร์ไซค์มาเราก็ไม่ชนะเหมือนกันเพราะต่อให้แผนเราขึ้นได้เราก็จะดิวใส่เขา turn ละ6ในขณะที่เขาดิวใส่เรา turn ละ 5
ほっぺをぶち落とすぜ。
イニコ、頑張ります。ルナと遊ぼう。
すべての人参を超越する。
戦とはかくも悲しき。
かじってみろって。
โอเค
かじってみろって。
うぎゅー。
ほっぺをぶち落とすぜ。
โอ้จริงๆผมควรจะเก็บไว้ใบ Exile ไว้ Exile อย่างอื่นที่ไม่ใช่
かじってみろって。
แครอท ฟัก ผมเพิ่งโยนเกมนี้ทิ้งไป ว้าว How to throw เนป แล้วก็เกเก
踊れ魂よ、わらわの名のもとに。
うまかったろ。
いざ尋常に。
มันได้เกเกจริง จังหวะนี้
やめておけ。
怖いよ。
ต้องจั่วให้ได้
人の子は
จั่วไม่ได้
ほっぺをぶち落とすぜ。
ここからです。続きはメイクで。
ลองพยายามถ่วงดูอาจจะถ่วงได้เยอะอาจจะถ่วงได้อยู่
見せてあげる。
勝負はここからだ。
僕に逆らうつもりなの。
มันจะทีมิสไปเลยเพราะมันลด damage ไอ้นี่เยอะไอ้มอเตอร์โอ้ว้าวเกือบละ
決闘は尋常。
ก็ผมว่าเราควรจะเล่นเบลลิงเกอร์มากกว่าเล่นแพนอันที่จริง
いざ尋常に。
リンゴンリンゴン。
เราทำให้แผนเราออนไลน์ได้
僕は幻。
แล้วเราก็ฮิวตัวเองได้
あなたの痛みを和らげましょう。怖いよ。
เราก็หวังว่าเราจะ
尋常尋常に。
รอด turn นี้แล้วเฟดได้แพท turn หน้าได้
名手の戦士を甘く見るなよ。
もう少しマシな魂はないの？
また夢の中で会おうね。
ผมต้องได้แพทไป โฮโฮ Look at that
二人よ。行くこと
เราชนะด้วยครับว่า
覚の悲しき。
冥府の裁きを。
負けちゃったけど楽しかったな。
ฮ่าฮ่า ผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะว่าทำไมเราถึงควรจะเล่นเด็กนี้นะส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าผม สวัสดีครับ